วันเกิดคือวันแห่งความสุขสำหรับใครหลาย ๆ คน แต่ก็อาจจะเป็นความขมขื่นของใครบางคนด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะกับประธานาธิบดีโจไบเดน ผู้นำที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ ที่อายุครบ 81 ปีในวันนี้ 20 พฤศจิกายน เพราะแม้ไบเดนจะสร้างประวัติศาสตร์ได้ แต่ด้วยอายุที่มากนี้เอง ก็สร้างความกังขาถึงความสามารถของเขา ในการชิงการเป็นผู้นำอีกสมัยในปี 2024 ที่น่าจะเป็นการหาเสียงครั้งสุดท้ายในวงการการเมือง 53 ปี ที่ผ่านมาทำเนียบขาวยังคงยืนยันว่าประธานาธิบดีไบเดนสุขภาพแข็งแรง เพียงพอที่จะดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดได้ต่อ ขณะที่ผลสำรวจล่าสุดในรัฐสวิงสเตทกลับพบว่าผู้คนต่างกังวลอย่างมากถึงสุขภาพของไบเดนและโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งจากริพับลิกัน ผลสำรวจ Bloomberg News Morning Consult เดือนนี้พบว่าผู้ลงคะแนนใน 7 รัฐสวิงสเตทมีความกังวลถึงเรื่องอายุที่มากเกินไปของไบเดนมากกว่าประเด็นอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาพที่เขาสะดุดล้มระหว่างเข้าร่วมพิธีจบการศึกษาของกองทัพอากาศสหรัฐ สะดุดบันไดเครื่องบิน Air Force One หรือแม้แต่การเปิดเผยว่าเขาต้องใช้อุปกรณ์ช่วยสำหรับหายใจระหว่างการนอนและอื่น ๆ เมื่อรวมๆทั้งหมดนี้เข้าไว้ด้วยกัน ได้กระพือความไม่สบายใจในหมู่ชาวเดโมแครตว่า ชายผู้ตั้งตัวว่าเป็นปราการเพื่อป้องกันการกลับมาของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลับได้รับบาดเจ็บจากการหาเสียง ที่อาจกลายเป็นเรื่องอันตรายต่อทั้งตัวของเขา หรือแม้กระทั่งต่อสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศได้ ผู้ช่วยในทำเนียบขาวต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับผู้นำที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐเช่นนี้ รวมถึงการใช้บันไดที่ขั้นเตี้ยลง เพื่อขึ้นสู่ Air Force One เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจทำให้สื่อ หรือฝ่ายตรงข้ามนำมาเป็นประเด็นในการโจมตีได้ ขณะที่ทหารอารักขาและเจ้าหน้าที่ต่างก็ต้องระมัดระวังเรื่องการตั้งฉากต่างๆ ด้วยการใช้ไฟฉาย หรือการใช้คำเตือนเพื่อเป็นแนวในการเดินของประธานาธิบดี นอกจากนี้ประธานาธิบดีไบเดนยังมีปฏิสัมพันธ์กับคณะสื่อมวลชนของทำเนียบขาวไม่บ่อยนัก เมื่อเทียบกับผู้นำคนก่อนๆ โดยมีการจัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการหรือการประชุมนอกรอบบนเครื่องบิน Air Force One น้อยลงมาก และมีเพียงการนั่งสัมภาษณ์กับสื่อเพียงวันละครั้งเท่านั้น ที่นับว่าแตกต่างจากกลยุทธ์ด้านสื่อของทรัมป์โดยสิ้นเชิง ด้านพันธมิตรของไบเดนมองว่าการที่สื่อและผู้คนจะพุ่งเป้าแค่เรื่องอายุและสุขภาพนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมอย่างมาก เพราะเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่างทรัมป์ที่อายุ 77 ปี ป่วยเป็นโรคเบาหวาน และแม้ว่าจะล้อเลียนไบเดนอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็มักจะมีข้อผิดพลาดให้เกิดขึ้นอยู่เสมอเช่นกัน เช่นหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ทรัมป์ได้พูดชื่อเมืองที่ตัวเองอาศัยอยู่ผิด ขอไม่ให้ผู้สนับสนุนเขาลงคะแนนเสียง และยังพูดผิดว่าเขากำลังต่อสู้อยู่กับอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา ซึ่งเรื่องเหล่านี้ทำให้คู่แข่งอย่างรอน ดิซานติส ผู้ว่าการรัฐฟลอริดาได้กล่าวโจมตีว่าทรัมป์กำลังก้าวผิดพลาด ผู้ช่วยของไบเดนยังคงพยายามเน้นย้ำถึงความแข็งแรงของผู้นำวัย 81 ปี โดยเฉพาะการเดินทางเยือนยูเครน ซึ่งเป็นครั้งแรกของผู้นำสหรัฐสมัยใหม่ ที่เดินทางไปยังพื้นที่สงคราม ที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของกองกำลังสหรัฐ และการเยือนอิสราเอลหลังเกิดสงครามกับกลุ่มฮามาส อย่างไรก็ตามความกังวลของผู้ลงคะแนนยังคงอยู่ เมื่อต้นปีที่ผ่านมามีวัน Take Your Child to Work หรือการพาลูกไปที่ทำงาน ซึ่งเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวได้พาลูกๆมายังทำเนียบประธานาธิบดีแห่งนี้ แต่ไบเดนกลับตอบคำถามเด็กๆอย่างงุนงง เพราะเขาจำไม่ได้ว่าหลานของเขาพักอยู่ที่เมืองใด และจำไม่ได้ว่าเพิ่งเดินทางเยือนไอร์แลนด์มาหมาดๆ ขณะที่อาการติดอ่างของเขาก็เหมือนจะกลับมาอีกครั้ง ผลสำรวจจาก Harvard Harris เมื่อเดือนที่แล้วพบว่าผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน 58% ยังกังขาเรื่องความแข็งแรงของเขา และอีก 67% มองว่าเขาแก่เกินไปที่จะเป็นประธานาธิบดีอีกสมัย ทีมข่าวต่างประเทศ TNN ช่อง 16 รายงาน